กระเป๋าตังค์ พรุ่งนี้ก็เจอแล้ว
เนียงเนียงกระเป๋าตังค์เนียง
พี่น้อยไงลืมกระเป๋าตังค์ พี่ป้อมพี่ป้อมทวิตพี่ป้อมทวิต
พี่ป้อมทวิตอ่ะ ไป เอาเนทเทหมดทั้งกระเป๋าแล้วมั้งน่ะ
เอ๊ะกระเป๋าตังค์ใบเดียวมันต้องเทขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาไว้ในลืม
กระเป๋าตังค์ใบอยู่กับเจ้าเนทกระเป๋าตังค์ใบอยู่กับเจ้าเนท เนียงเนียงกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ว่ะ พี่น้อยตลกอ่ะ
พี่น้อยมีเท่าไหร่
พี่น้อยอยู่บ้านไหน
กันกลับไว้
โอ้ยไอ้โบเซ็งเลยโอ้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 ยเซ็งเลย
มันไม่ถึง
อะไรวะกำลังจับช็อตไอ้แหม ไอ้บอย
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่ส่งกลับใหม่ดิไหมไม่ยอม
ทำอะไรทำอะไรเหรอ
ไม่เมื่อกี้นี่เอออะไรอ่ะ มาส่งกระเป๋าตังค์ให้กันไอ้โบมไหม อ่ะขวาขวาขวาลูกพี่ขวาขวาก่อนเลย บายบายฮะ ปึ๊บ